สวัสดีครับ วันอังคารที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิพามาชมต้นไม้ชนิดหนึ่งครับ ซึ่งเป็นต้นไม้โตเร็วนะครับ แล้วก็เป็นไม้ต่างถิ่นนะฮะ ต้นนั้นก็คือต้นกระถินเทพานะครับ ต้นอยู่ข้างหน้าที่เห็นอยู่นี่คือปลูก อายุประมาณห้าเดือนครับ ปลูกในพื้นที่แห้งแล้ง หลายท่านนะครับ แนะนำว่าบ่ควรที่จะปลูกไม้ชนิดนี้ในสวนป่านะครับ เพราะว่าจะเป็นไม้ที่หากินเก่ง เป็นการแย่งปัจจัยในการเจริญเติบโตจากไม้ป่าชนิดอื่นๆนะครับ ในส่วนตัวของกับผมแล้ว ผมคิดว่าเราควรที่จะปลูกไม้ชนิดนี้ในสวนป่านะครับ เหตุผลก็คือว่ามันเป็นไม้ที่โตเร็วนะครับ เนื้อไม้ใส่ได้ดีนะครับ ในส่วนที่เหตุผลที่บอกว่ามันแย่งปัจจัยในการเจริญเติบโตนะครับ จากไม้ป่าชนิดอื่นๆ ผมคิดว่าเราสามารถที่จะบริหารจัดการได้นะครับ อย่างเช่นแสงแดดนะครับ การวางแผนเกี่ยวกับระยะห่างในการปลูกแล้วก็การตัดแต่งทรงพุ่มนะครับ ก็สิช่วยในเรื่องนี้นะครับ ส่วนเกี่ยวกับแร่ธาตุนะครับ แล้วก็น้ำที่มันรากมันหากินเก่งนะครับ ดูดดูดซึมเก่ง มันก็คงจะเป็นปัจจัยที่หักล้างกันกับใบของมันนะครับ ที่หลุดร่วงลงมาแล้วก็ทับถมบนดิน ก็เพิ่มปริมาณสารอาหารให้กับดินได้คือกันนะครับ ในส่วนเนื้อเยื่อต่างๆที่มันเจริญเติบโตขึ้นมานี่ ส่วนมากมันก็ได้มาจากคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ แล้วก็พวกไนโตรเจนที่อยู่ในอากาศนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลกระทบหลายปานใดนะครับ กับพืชที่อยู่ข้างเคียงนะครับ สุดยอดเลยครับต้นนี้เป็นต้นที่โตที่สุดนะครับ ผมเอามาปลูกประมาณห้าสิบกว่าต้นนะครับ แต่ที่มันเหลือก็ประมาณสักสี่สิบกว่าๆนะครับ อายุประมาณห้าเดือนนะครับ ก็มีต้นที่โตกับต้นที่บ่โตก็มีครับ แต่ว่าคิดว่านะ อ่า โดยรวมแล้วก็ถือว่าโตดีมากๆครับนะครับ เฉลี่ยแล้วก็สูงประมาณเมตรกว่าๆทุกต้นนะครับ มันจะมีข้อจำกัด ในการปลูกช่วงแรกถ้า มีน้ำท่วมนะครับ อาจสิเฮ็ดให้ ต้นกระถินเทพานี่ตายได้นะครับ อ่า ตรงที่ปลูกไว้นี่ก็คือ จุดที่ ว่าจะสร้างเป็นที่พักอาศัยนะครับ แต่ว่าก็คงจะอีกประมาณ แปดเก้า ปีพู้นแหละครับค่อยจะสร้าง ถึงเวลาตรงนั้นก็ไม้กระถินเทพาตรงนี้ก็คิดว่าจะสามารถ ตัด ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็ยังบ่รู้ว่าจะ ใช้ไปเฮ็ดหยังนะครับอาจจะเฮ็ดที่อยู่อาศัยหรือว่าจะเฮ็ด เครื่องใช้ไม้สอยนะครับก็เบิ่งซะก่อนว่า เนื้อไม้มันสิออกมาเป็นแบบใดนะครับเมื่อถึงเวลาของมันนะครับ สภาพดินนี่ก็แห้งแล้งครับเป็นดิน ลูกรังแบบจัดๆเลยนะครับนี่ ขนาด หญ้านะครับ หญ้าแทบจะบ่ขึ้นเลยฮะนี่ จะมีมีหญ้าคอมมิวนิสต์ขึ้นแน่ก็ โซนที่มัน เป็นอัน พื้นนาเก่าครับพื้นที่นาเก่า ในการเจริญเติบโตของต้นไม้เนี่ยครับมันก็ปัจจัยในการเจริญเติบโตที่สำคัญก็คือมีแสงนะครับ มีแสงมีน้ำนะก็มีสารอาหารนะครับ ซึ่ง แร่ธาตุสารอาหารนี่ มันก็อาจจะได้จากดินนะครับได้จากอากาศนะครับ ได้จากน้ำฝนจังซี่นะครับ ผมคิดว่า สภาพดินนะครับสภาพดิน เขาสามารถที่จะ ปรับปรุงมันได้นะครับ อาจจะต้องใช้เวลาจักหน่อยนะครับในส่วนตัวของผมก็คือ ขนใบไม้นะครับขนใบไม้มาก็ เท่าจะทำได้ครับเวลามา มานามาสวนจังซี่ก็ ใส่กระสอบมาครับเราก็เฮ็ดไปทีละน้อยๆครับมี เศษหญ้าเศษฟางหม้องใดก็เอามาทับถมกันไว้นะครับ เมื่อ ผ่านไประยะหนึ่งนะครับ ฝนตก จุลินทรีย์ก็จะทำงานนะครับในการย่อยสลายเฮ็ดให้เกิด อินทรีย์วัตถุ เฮ็ดให้เกิดธาตุอาหารในดินนะครับ ต้นไม้ก็ คงจะ โตได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการปลูกต้นไม้ในพื้นที่แห้งแล้งนี่ก็ ไม้ ที่มันโตขึ้นมาถึงมันจะโตช้าแต่มันจะแกร่งนะครับ เนื้อไม้มีความแกร่งนะครับ สังเกตเบิ่ง ต้นไม้ที่มีเนื้อไม้แกร่งๆนะครับ พวก พยุงนะครับ ชิงชัน กระพี้นะครับ ประดู่นะครับ ไม้สักนะครับ ปลูกในพื้นที่แห้งแล้งนี่ โตได้ดีนะครับ โตช้าแต่ว่าแกร่งนะครับ กระถินเทพานะครับ ในความคิดของผมก็ เราควรสิปลูกนะครับ แต่ว่าจัดให้มันเป็นโซนที่ สามารถที่จะบริหารจัดการ เกี่ยวกับ ผลกระทบที่มันจะมีกับไม้ชนิดอื่นนะครับ แล้วก็ ปลูกในโซนที่มันสามารถที่จะตัดได้ง่ายๆนะครับ เพื่อสะดวกในการตัดโค่นนะครับ เวลาที่มันใหญ่ขึ้นมามันค่อยสิบ่ หักทับต้นไม้ชนิดอื่นนะครับ มันก็จะทำให้เราได้ประโยชน์ จากป่า ได้อย่างเต็มที่นะครับ ในช่วงระยะเวลาที่บ่ บ่โดนเกินไปนะครับ แต่ว่าถ้า จะปลูก ไม้ชนิดนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือจำนวนมากในสวนป่า ในในฐานะของคนที่ บ่ได้มีพื้นที่หลายนี่ก็ บ่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะเฮ็ดเฮ็ดให้ บ่มีความหลากหลายนะครับ โดยเฉพาะจุดประสงค์ในการสร้างสวนป่าเพื่อ จะให้เป็นที่อยู่อาศัยนะครับ เป็นแหล่งอาหารเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ก็ควรจะเฮ็ดให้มัน มีความหลากหลายของพันธุ์ไม้นะครับ อันไหนที่มันมีประโยชน์ที่เราคิดว่า จะสรรสร้างชีวิตของเรานะครับ ให้มันมีความสุข ก็ ควรที่จะนำเอามาปลูกนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ คงจบไปแค่นี้ครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมแล้วก็ ติดตามนะครับ ก็จะพยายามเฮ็ดคลิป บ่บ่ยาวหลายนะครับ มาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ อัปเดต สภาพของสวนไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ